อิมินาสกาเตนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเตนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอพรหนะัสง,ง,ารางสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิวศาขาโตภะคะวต,ตาภโมธรรมังน้ำสาลมิ สุป,ปติปัโนโนภะคะวะโตสาวัตสังโฆสังขังนัามาโนยะโทโสโมหจิตตินะพุทธสมิงปาปกจโตมายาขมะทมีกตังโทสังสาภาพปาปงวินาสันตุโยโทโสโมหจิตติ สัมิงปาปะกตมายาขมาธรรมกตังโทสางสาภาปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหจิตตินาสังคาสัมิงปาปะกตมายาขมาธรรมกตังโทสังสาภาปาปังวินาสันต oh ุ นาปุญญากรรมเมนาด้วยบุญนิอุทิศให้อุปชายาคุณตระอาปุปชาพูเลคุณอาจารยยุปการาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาจายาตากา สุริโยจันทิมาราชาสุนจันและราชาคคนาวันตานราบิจาคู่สุงคุณหรือสุงชาพระมะมาราชาอินทาจาพรหม,มาและอินทราชโลกาปาลาจาเทวตา กบานญาโมมิตามนุสาจาโยมาราตมนุ์มีมาชะตาเวริกาปิจารู้เป็นกลางผููจองรานสัพเพสัตตาสุขิอุนตูขอให้เป็นสุขสามทุกทวนายาทุกทน ปุญญานิปากตานิเมบุญทองที่ข้าทำจงช่วยอันวยสุปปพนสุขันจะติมิทางเทนตุให้สุขสามอย่างลน้นขีปังปาเปโวมาตังให้รู้ถึงนิพพานพรัสอีนนาบุญ ที่เราทำอีมินาอุทิเสนาจาและอุทิศให้พวงสาคขีปังสงุระเพเจวาเราพลันได้ซึ่งการตัดตันฑูปาทา,า,านานเจตานังตัวตัณหอุปาทานเยสันตาเนหินาธรรมา สิ่งชั่วในดวงใจยาวนิพพานตมาบังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวามาลายสิ่งากสันดาลยาตาจะโตภเวภเวทุกทุกพพที่เราเกิด ชูจิตังสติปัญญามีจิตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐเลโควิริยมหินาพร้อมทั้งความเพียรเป็นเครื่องโคตกิเลนใยมาราลพันตุโนกาสังโอกาญฺ แก่หมูม่มารสิ้นทั้งหลายกาตุนจะวมิริเยสุเมเป็นช่องประทุษสลายทำลายลา้างความเพียรจงพุทธาทีปาวะโรณนาโทพระพุทธผู้บวรนาธรรมโมนาโทวรุตาม,มพระธรรมที่พ เจ้พุทธเจ้าพระปเจับพุทธสงสังคนาทโทตโรมังทบประสงค์ที่พึ่อพยองเตโสตามานุภาเวนาด้วยอนุภาพน,นั้นมาโรกาสังลาน เตุบุญทั้งสิบปองมาโรกาสังละพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแกมาหันเธอสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นอเวราุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรนแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาน,นิคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานันปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถอ